ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีพฤษภคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรเข้ามาได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้เรียกได้ว่าชาวราศีพฤษภจะมีความสำเร็จในตัวของคุณเป็นอย่างดีมากๆชีวิตของคุณจะมีความราบรื่นกันเลยทีเดียวเพราะนะครับไม่เพียงแค่ว่าจุดตำแหน่งของดาวประจำตัวที่แข็งแรงตรงนี้เท่านั้นแต่สิ่งที่สำคัญยังมีดาวพฤหัสบดีที่เดินหน้าเป็นปกติแล้วยังทับตัวของคุณอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพลังงานของพฤหัสนะครับมาจากภพเรือนของลาภะลาภะคือเรื่องราวของโชคลาภความโชคดีความราบรื่นความสำเร็จการที่มาอยู่เกาะกลุ่มดวงชะตาของคุณตรงนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆในการส่งเสริมทำให้คุณเองสามารถหยิบจับหรือทำอะไรต่างๆก็จะมีความราบรื่นและก็ความสำเร็จเกิดขึ้นได้โดยง่ายเช่นเดียวกัน และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือพฤหัสมาจากภพลาภะขณะที่ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์นะครับก็มาจากภพตนุเป็นลักษณะของเกษตรแลกเรือนกันแบบนี้ยิ่งจะเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปใหญ่ก็เลยเป็นผลลัพธ์ที่เรียกได้ว่านะครับชีวิตของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ในเดือนเมษายนถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆในการที่คุณจะหยิบจับหรือทำอะไรมักจะมีจุดของการลงตัวชีวิตของคุณจะขับเคลื่อนได้ดีเลยทีเดียวคุณจะมีโชคลาภเข้ามากับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากตรงนี้ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเช่นเดียวกันดาวราหูเป็นดาวประจำตัวด้านงานของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนลาภะเรื่องของโชคลาภก็เท่ากับว่าจะเป็นผลลัพธ์ในเรื่องราวของการงานที่จะมีความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียวขับเคลื่อนการงานอะไรต่างๆก็จะมีความราบรื่นและก็จะมีอยู่ในจุดที่เรียกว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรมักจะมีความสำเร็จได้อยู่ฉะนั้นนะครับมันก็เป็นลักษณะของงานเองก็จะสามารถสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้น ยิ่งเหมือนที่บอกไปล่ะครับดาวพฤหัสยิ่งกุมตัวของคุณเรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ support สนับสนุนเกื้อประโยชน์เกื้อกูลให้แก่ชาวราศีพฤษภอย่างเต็มที่ฉะนั้นเรียกได้ว่าชาวราศีพฤษภคนไหนนะครับคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตด้านการงานคาดหวังเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงเวลาในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เด่นมากในการที่คุณจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ในการที่คุณจะสามารถที่จะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเรื่องงานเกิดขึ้นที่เขาจะสนับสนุนคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเรื่องการงานถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นก็ยังมีโอกาสในการเริ่มต้นงานใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะเนื่องจากว่าดาวพุธมาจากปุตตะปุตตะก็อยู่ในเรื่องการงานการงานมีความสำเร็จมีความสุขดีและก็จะมีโอกาสเริ่มลู่ทางอะไรโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการงานของเขาได้อยู่เช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนการงานเรียกได้ว่าทุกๆงานของคุณที่คุณลงทุนลงแรงไปจะไม่สูญเสียเปล่ามันก็จะปรากฏผลลัพธ์ในลักษณะของการเงินที่เข้ามาได้อยู่ฉะนั้นการเงินของคุณก็ถือว่าอยู่ในจุดที่คล่องตัวกันเลยทีเดียวมีความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แต่นะครับพอหลังจากในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีดาวพุธของคุณหรือดาวการเงินของคุณจะโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนลาภะก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเลยทีเดียวครับเพราะเรือนลาภะคือเรือนโชคลาภเรือนของความโชคดียิ่งดาวพฤหัสเองเกาะกุมดวงชะตาของคุณอยู่นั่นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้ถูกลาภใหญ่หรือมีโชคกับเขาเกิดขึ้นแล้วเช่นเดียวกัน แต่นั่นแหละครับดาวพุธเองอาจจะติดตำแหน่งที่เป็นนิจแล้วก็แถมพ่วงด้วยมาจากตำแหน่งที่เป็นปลาอีกด้วยมันก็เลยอาจจะมีจุดของการที่เรียกว่าทุกขลาภเกิดขึ้นหรือเรียกว่าก่อนที่จะได้โชคลาภนั้นอาจจะมีเรื่องราวของการที่หม่นหมองใจก่อนหรือมีประเด็นก่อนมีปัญหากับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะยิ่งเจอกับการปะทะกับราหูที่อยู่ตั้งรับแบบนี้แปดกับสี่อยู่ร่วมกันแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ความหรือคู่คดีความนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดตรงนี้มันอาจจะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นก่อนก่อนที่คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากเรื่องการเงินหรือเรียกว่าทุกขลาภเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับลักษณะของดวงดาวพุธที่อยู่ในเรือนลาภะเรือนของพฤหัสแบบนี้อย่างน้อยๆมันก็เป็นตัวช่วยที่สำคัญแหละครับในลักษณะของการช่วยกระตุ้นให้คุณเองนั้นมีความสำเร็จได้ดีอยู่ ยิ่งดาวพุธของคุณนะครับมาจากภพปุตตะด้วยแล้วแล้วก็อยู่ในเรือนลาภะอีกแบบนี้นะครับปุตตะคือเรื่องราวของการเสี่ยงลาภะคือความโชคดีความโชคดีจากการเสี่ยงก็จะปรากฏขึ้นมาขณะที่ดาวลาภะก็กุมตัวของคุณเท่ากับว่าการเงินของคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตกับเขาได้อยู่เงินที่คุณรอคอยนะครับก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียวสำหรับในเดือนนี้ฉะนั้นถือว่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณนั้นนอกจากการเงินที่จะได้มาแบบลักษณะที่เงินรอคอยอยู่หรือเงินที่คุณคาดหวังอยู่แล้วยังมีโอกาสได้เงินฟลุกหรือเงินจากการที่จะได้มาแบบง่ายๆหรือเหนือความคาดหมายกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง แต่นั่นแหละครับกว่าจะสำเร็จได้มันอาจจะเหนื่อยหรืออาจจะมีเรื่องราวให้คุณเองมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นก่อนแค่นั้นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้อาจจะเป็นอยู่ในช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านความรักเพราะดูแล้วมันเหมือนกับว่าจุดหนึ่งคือคุณไม่สนใจหรือคุณไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับความรักก็ว่าได้นั่นเองเพราะเนื่องจากว่าดาวความรักของคุณคือดาวพระอังคารโคจรติดตำแหน่งเป็นนิจหรือจุดที่ต่ำต้อยเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับชีวิตของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีจุดของการโฟกัสในเรื่องงานโฟกัสในเรื่องความสำเร็จเรื่องการหาเงินมากกว่ามันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้เรื่องความรักคุณมักมองข้ามหรือเรื่องความรักคุณมักมองผ่านหรือถ้าเกิดใครไปโฟกัสเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นความรักที่ยังล้มเหลวอยู่หรือยังไม่ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเพราะดูแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นจุดที่สำคัญอะไรกับคุณในช่วงเวลานี้นั่นเองมันก็เลยส่งผลให้ถ้าเกิดยังเป็นคนโสดอยู่ของชาวราศีพฤษภนั้นชีวิตรักของคุณในเดือนนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ลงตัวนัก หรือถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าชีวิตรักของคุณจะอยู่ในจุดที่จืดจางไม่ค่อยความสำคัญซึ่งกันและกันหรือคุณอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับความรักหรือมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักได้อยู่ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแตกหักหรือเสียหายอะไรรุนแรงนะครับมันก็เป็นเพียงแค่ว่าชีวิตในช่วงเวลานี้ด้านความรักอาจจะไม่ราบรื่นนักแค่นั้นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีมากๆกันเลยทีเดียวของชาวราศีพฤษภนะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินนะครับที่มันจะส่งผลลัพธ์ในการขับเคลื่อนในชีวิตของคุณนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตั้งหลักได้ตั้งตัวได้ฉะนั้นชาวราศีพฤษภถือว่าช่วงเวลาของคุณค่อนข้างที่จะลงล็อกเลยทีเดียวในการที่จะช่วยขับเคลื่อนให้คุณเองมีความสำเร็จได้ดีมากๆฉะนั้นคุณต้องอย่าปล่อยผ่านนะครับเพราะถือว่าโอกาสของคุณมาแล้วในการที่จะหยิบจับหรือทำอะไรแล้วก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ฉะนั้นนะครับเมื่อจังหวะมันมาแบบนี้แล้วคุณไม่คว้าเอาไว้ก็ต้องบอกได้คำเดียวว่ามันคือเรื่องราวของการน่าเสียดายมากๆวันนี้ที่เรามาดูดวงกันนะครับมันอาจจะเป็นจุดของการที่ดูกันเพื่อที่จะได้วางแผนชีวิตได้ถูก วันนี้ผมก็บอกไปแล้วละครับว่าชีวิตของคุณกำลังจะมีจุดของการที่จะดวง support แล้วแต่ถ้าเกิดคุณนะครับไม่ขวนขวายพยายามมันก็ถือว่าจะเป็นการทิ้งโอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณได้ไปเลยทีเดียวก็ว่าได้จึงเรียกได้ว่านะครับจังหวะชีวิตของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวสำหรับชีวิตที่คุณต้องการค้นหาความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณเกิดขึ้น แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ